เรื่องของนมแม่เนี่ยคุณแม่ตั้งเป้าให้มันเป็นเป้าที่เราค่ะสามารถที่จะพิชิตมันได้ อาจจะตั้งเป้าแค่ว่าอย่างน้อยๆมื้อนี้ลูกฉันก็ได้กินนมแม่ทำไมอ่ะความสำเร็จฉันมีแค่นี้ลูกฉันได้กินนมฉันอันนี้คือฉันสำเร็จแล้ว หรืออย่างน้อยๆลูกฉันวันนี้ได้กินนมแม่โอเคไหมหรืออย่างน้อยๆฉันตั้งเป้าแค่ให้นมลูกก่อนเดือนนึงตั้งเป้าให้นมลูกก่อน3เดือนเฮ้ยทำมันได้แล้วก็โอ้ยสำเร็จแล้วเห็นไหมเห็นไหมตั้งเป้าให้นมลูกก่อน6เดือน ตั้งเป้าให้นมลูกก่อนปีหนึ่งขยับเส้นชัยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเมื่อทำสำเร็จชื่นชมชมเชยตัวเองให้รางวัลตัวเองแค่นั้นพอนะคะไม่ต้องเอานมแม่เราไปเทียบกับคนอื่น ขนาดความสวยเรายังสู้กันไม่ได้เลยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นคือนมแม่นมใครนมมันสำเร็จมีความสุขอยู่ในใจของฉันนะคะเนาะโอเคไหมคะเนาะไม่ว่าจะอะไรยังไงนะคะเนาะ ถ้าทำเต็มที่ที่สุดไม่มีใครไปรู้เบื้องลึกเบื้องหลังของชีวิตคนคนนั้นหรอกค่ะเขาอาจจะที่สุดของชีวิตเขาแล้วในบริบทแบบนี้ในชีวิตของเขาที่เราไม่ได้ไปเป็นเขาเราไม่มีทางรู้หรอกค่ะคือภาคภูมิใจในนมทุกหยดที่ตัวเองมีให้กับลูกของตัวเองกินจะมากจะน้อยก็นมเราถ้าที่สุดของเราได้แค่นี้ก็แค่นี้อย่างน้อยๆก็ยังดีกว่าที่ลูกของเราได้กินนมผงแต่เพียงอย่างเดียวโอเคไหมหญิง